สวัสดีครับ ใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ เหยื่อขี้กระเดือนน้อยครับผม กับเบ็ดบางน้อยครับ
จักหลัง
ปลาดุกกันครับ ปลาดุก ปลาดุก
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ วันนี้ก็พามาใส่เบ็ดคือเก่าละค่ะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ
หาปลาดุกอ่อนครับ
ค่ะ
ปลาดุกอ่อน ยุงหลายแฮงครับมื้อนี้
มาค่ำแน่เนาะค่ะ ใส่อยู่เลาะแถวสายทางเนาะค่ะ
ใส่เลาะเฮือนนี่ครับ
ออกค่ำแน่ค่ะ บ่ได้ไปไกลเนาะ อยู่
เลาะบ้าน ไปแถวนา
เลาะบ้านแถวนาเจ้าของนี่แหละค่ะ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิโชคสิหมานได้กินแล้วแลงบ่เนาะ แล้วเช้าแล้วแลงบ่ค่ะ ไป
แล้ว เดี๋ยวเช้าแลง
บ่ได้ไปไกลค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนยามเนาะค่ะ ตอนยามกลับค่ะ เริ่มยามแล้ว หลังแรกแหกหมานเลยเนาะ ปลาดุกค่ะ มา หมานแล้ว
ลูกเอ็น
อ๋อ เกือบหลุด
บินบิน
ล้างเลย
โอเค โอเค
ปลาค่อบ่
โอ้
เอาหญ้าเลยเนาะค่ะ เกี่ยวหญ้าอยู่ค่ะ โอ้ย ปลาค่อ โอ้ย หลุดบ่
จับ กินเหลืองเนาะ โอ้ย กินดิน
เกือบ อีกน้อยเดียว นี่ค่ะ
ย่างกลับครับ ยามนี้เดี๋ยวจะไปหากินข้าวนะครับเด้อ เขามายามใหม่
ใส่ไว้แล้วก็ย่างกลับเนาะนี่ ก็สิได้ไปพักกินข้าวก่อนค่ะ ก็สิได้มาย่างอีก บ่ได้กดเนาะค่ะ ได้เอียนค่ะ นึกว่าแต่งูเนาะ ก็เลยบ่กด
ข้าจะยืนลุ้นอยู่ครับ
ลุ้นอยู่ว่างูหรือเอียนค่ะ เลยบ่กดค่ะ เอา ตอนยกนี้ละ บ่ได้ค่ะ ตัดเลยค่ะ
บ่ยากครับ ปากแข็งเอียน
อ้าว โอ้ย ดิ้น
นี่เนาะ โอ้ อยากปลาเขาก่อน โอ้ สวย
เกือบหลุด
ตัวนี้ 3-4 ตัวโล
โอ้ย งาม
4-5 ตัวโล
ได้ยินแต่เสียงดิ้น หลุดบ่ หลุดบ่
เอียน
นี่ งามๆ
ออกวะ
เดี๋ยวลงไปเอา
เกี่ยว
จ้ะ มีแต่
โอ้ ลูกเอ็นหน่อย
มันนี้มีแต่เอ็นเลยเนาะ
โอ้ เกือบหลุด นิดเดียวเอง
ใส่ อุ้ย
เอ็น ปุยปุยแล้วครับ
เอ็นหรืออุ้ย
เออ งามงามงามตัวนี้
ยกเลย ตัวนี้อยู่เป็นแป้นจ้ะ
นี่ เอ็นนี่แหละครับ โอ้ ทงปลาดุกเอ็นเลย
ทงเอ็นเนาะ นี่ค่ะ
นี่ครับ สวยครับ
ยามค่ะ โอ้ บ่น้อยเด้อเนาะนี่
ใส่สวย เอา จับใส่ลูก ตายหมดแล้วนี่ โอ้ย ตายเสียดาย
อุ้ย รวมกันเลย เทเลยบ่ล่ะ เทเลยบ่ล่ะ มีแต่อุ้ย เฮ้ย มีแต่เอ็น
จับเนี่ย
จับเนี่ย นั่นสิ โอเคเนาะ รอบแรก
เนี่ยครับ มันเป็นรอบแรก
ยามกลับ ไป เอาไปกินข้าวก่อนเนาะ
ไป เดี๋ยวเอามายามใหม่ครับผม นี่เขาชอบมีแห้งครับ เจ้า นี่นะครับ โอ้ ปลาเขานี่นะครับ ปลาอย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ น้ำลึก เดี๋ยว เดี๋ยวนี่
หลุดบ่ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก โอ้ อุ้ย จ้าตัวนี้ อุ้ย อุ้ยเนาะ เหลืองๆ อ่ะ เออ เกี่ยวอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง โอ้ สิหลุดแล้ว ตรงนี้แล้ว หลุด
โอ้ เกือบ นิดเดียว
โอ้ย ใส่สวยครับ
งามเนาะ
นี่ สวยครับ
รอบสองเนาะ โอ้ย รอบแรกค่ะ
รอบแรกครับ
ยามรอบแรก
ยามรอบแรก
ว่าหันนั้น ว่าหันนั้นยามกลับ
ย่างกลับ
ย่างกลับ
เออ กินข้าว
ใส่แล้วก็ย่างกลับค่ะ ไปพักแป๊บหนึ่งค่ะ กินข้าว
โอ้ย
มายามต่อค่ะ
โอ้ นอนถ่าเลยครับ
นอนติดหรือนอนได้
ติดบ่ล่ะ
ติด อ้าว
เนี่ย ออกมาสิ ติดบ่
โอ้ย บ่ดิ้นเลย ติดบ่น่ะ ติด
โอ้ย ถืกหัว ของมองบ่ดี
ของจนบ่ดิ้นเลย อุ้ย อุ้ยค่ะ
สีแม่ค่อยแม่น
อุ้ยงาม
สวยครับ รุ่นนี้ 20 โตนะพ่อแม่พี่น้องครับ
กลับบ้าน
นี่
กลับบ้านได้
งามงามงามครับ รุ่นแฮนด์รถ
นี่ละแกงใส่บักบวบแซ่บ
อ้อม ใต้
ใต้บ่
ถ้าปวดใต้ ปวดดีกว่า
โอ้ ปลาค่อ โอ้
ถือเลย โอ้ กินเลยแต่ตัวหน่อยก็ได้ โอ้ กินเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อน นี่
ปลดละ
เอ้า
เอ้า พอดีแหละ ซ้ำนี่ โอ้ ตัวเหลืองดีจ้ะ
ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ใส่ไม้ก่อน
ใหญ่เนาะค่ะ
หอยหลาย
หอยหลาย
สู่หอยบ่ได้ หอยกินเหยื่อหมด
ไปในข้างทางค่ะ กู้ฝั่งนี้ไปใส่หม่องใหม่เนาะค่ะ หอยหลาย
งามเลยครับ มึงเดียว
เป็นตาปลากินคือหยังเนี่ยค่ะ
ปลาดุกเขามาเล่น เก่งไง เก่งไงร้อยหนึ่ง
ติดบ่
บ่
บ่ติดบ่ อุ้ย
ทำ
กำลังสิกินบ่เนาะ เอา ดึงเลย ดึงเลย โอ้ย
นี่ ลูกไข่ครับ
เอ็นบ่
เอ็น โอ้ย โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยครับ ปลดลงครับ
นี่ค่ะ
ไข่งือ โอ้ย สวยๆ ครับ ใส่อย่างนี้
ใส่
โอ้ ใส่ไง ใส่ไง
โอ้
โอ้ เอ็น
เอ็น
โอ้ ว่าจะอุ้ย สวยก็ใส่นี่
มีแต่รุ่นนี้แล้วเนาะ
โอ้
โอ้ น้อย ปลาดุก เอ็นน้อยบ่นี่ โอ้ บ่น้อยเด้อ ส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ได้แต่เอ็นเลยเนาะ เอาปลาเอ็น
หนักอะครับ หนักจริงเลย
ย้ายไป ย้ายหม่อง ออกจากนี้ไปใส่หม่องใหม่แล้วค่ะ ปิดค่ะหลังนี่
ใช่
นั่น
โอ้ย โอ้ ตายแล้ว เอ้า หลุดพอดี โอ้ย บ่ตายก็สิบ่ได้ กินบินแห้งครับ
ปุยนะ
สวยๆ ครับ สวยๆ เนาะ เออ อะไรวะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเฮงเลย
ตีนแห้งวะ
เดี๋ยวพอได้พอเลย โอ้ย ตีนบินเลยมัน
โอ้ มีแต่ มื้อนี้ได้แต่แบบนี้แล้ว <laughs> เอ็น แต่ว่าท้องไข่หรือกินอิ่ม
ไข่มันนี่
น่าสิไข่เนาะ
เออ ปลาไข่
สวยๆ นะคะ
งามครับ
หญ้าหลายเนาะ เบ็ดเลยของค่ะ
หญ้า หญ้าของแข็ง
หญ้าหวายบ่
หญ้าหวาย
หกแน่ค่ะ มอง เข้าไปนำกันบ่ได้
งานเป็นอันนี้ครับ แล้วปลาทูเขาเหม็นนี่ครับ
ไหน ฮะ คือนิ่ง
ๆ อยู่ครับ ไม่รู้หรอบ่
ฟังเลย
เอ้ย สุดงามเหนียว
โอ้ บ่แม่นอุ้ยซะบ่เนี่ย โอ้
ลูกอ่อน
ลูกอุ้ยค่ะ โอ้
สวย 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 โอ้ย เกือบหลุดครับ นิดเดียวเอง นี่ครับ
นี่ค่ะ งามเลย
ลายจุดครับ ลูกอ่อน
ปิ้งย่างแห้งเลยค่ะ วางเลย เป็นไงบ่
ของครับ ของ
โอ้ เบิ่งละ อุ้ย
โอ้ย งามเลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเขามันจะมาสีดา
งามเลยค่ะ
เป็นที่นะครับ
ค่ะ บ่ขึ้นอีก บ่ได้ ต้องไม่ลืม
มาแล้ว นี่สวยครับ กินเลยอยู่ กินเลยอยู่ โอ้ ไข่เต็มท้อง เดี๋ยวหน่อยทำงานนะครับ
ค่ะ
สวยครับ เอาเก็บมาครับ
ค่ะ โอ้ ยามรอบแรก
นี่รอบแรกครับผม
ตัวนี้
โอ้ สวยงาม สวยงาม
ตัวนี้ได้รอบหลังจากเขาใส่เบ็ดแล้วเนาะ
ย่างครับ
ย่างกลับ
ใส่รวมนะครับ ก็เป็นเอาตาย
รวมนะคะ แล้วเขาไปเหยียบอยู่บ้านเนาะ ก็สิได้กลับไปพักผ่อนก่อนเนาะค่ะ บ่าวติ๊กเพิ่นสิไปเพิ่นยาว
เพิ่นยาวครับ
สรุปอยู่บ้านคือเก่าเนาะค่ะ
มีอะไรผมถ่ายสัตว์งามเลยมั้งครับผม
โอ้ เดี๋ยวหน่อยเด้อ
มีแต่ปลาดุกเลยครับ โอ้ย
ปลาค่อก็มี
เนาะ ปลาค่อ ตัวงามปลาค่อ ใส่สวยครับ 2 โลแล้วครับ
สิวาง 2 โลเลยแล้วเนาะ
2 โลแล้วนี่
ไป เดี๋ยวสิได้กลับก่อนแล้วค่ะ
ครับ
มาแล้ว โอ้โห ได้หลายอยู่ตัวนี้
ใช่ครับ โอ้ กะละมังหนึ่งเลยครับ
ได้หลายกว่ามื้อนั้นเนาะ
หลายของวัน
เดี๋ยวค่อยไปแยกตัวเป็นตัวตายออกเนาะค่ะ เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ย มีแต่ตัวงามเลย
ตัว
ถ้าบ่ตายหมดนี่เนาะ
ไปขังก่อนครับ เดี๋ยวสิตายครับ
มันๆ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ